สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2567 ลักษณะและนิสัยใจคอของชาวปีระกา ชาวปีระกามักมีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนมีเมตตา และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงพวกเขามักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการและมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีอย่างไรก็ตามชาวปีระกาก็อาจมีอารมณ์ที่แปรปรวนและอ่อนไหวง่ายบางครั้งอาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรง พื้นดวง ในเดือนกรกฎาคม 2567 ดวงของชาวปีระกาจะได้รับอิทธิพล จากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีเกษตรของชาวปีระกานี่จะส่งผลดีต่อภาพรวมของดวงชะตาโดยเฉพาะในด้านการงานการเงินและโอกาสใหม่ๆในชีวิตอย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีพิจิกอาจสร้างความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์และการสื่อสาร ด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในหน้าที่การงานอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างโอกาสใหม่ๆและการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ที่ท้าทายความสามารถ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและมีพลังในการทำงานมากเป็นพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอไอเดียที่คุณเก็บไว้มานานความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณจะโดดเด่นในช่วงนี้ กลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการในที่ทำงาน อาจเกิดความขัดแย้งหรือการสื่อสาร ที่ผิดพลาดกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความใจเย็นและใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการแสดงอารมณ์รุนแรง ปลายเดือนโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับในความสามารถอาจมาถึงคุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจหรือโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้แม้ว่าอาจทำให้คุณต้องออกจากคอมฟอร์ตโซน ก็ตาม ด้านการเงิน ในเดือนกรกฎาคม 2567 ดวงการเงินของชาวปีระกาจะค่อนข้างดี แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมโชคลาภและโอกาสในการเพิ่มรายได้คุณอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือโครงการที่ทำมานาน ช่วงต้นเดือนอาจมีรายได้พิเศษ หรือโบนัส ที่ไม่คาดคิดเข้ามาแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ใช่ใจฟุ่มเฟือย จนเกินไปควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือลงทุนเพื่ออนาคต กลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านรถยนต์หรือสุขภาพควรมีการวางแผนการเงินและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือการลงทุนควรพิจารณาการลงทุนในรูปแบบที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตนเอง และประสบความสำเร็จในการเรียนดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความจำทำให้คุณสามารถเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆ ได้รวดเร็วขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้น และมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากเป็นพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนหรือเริ่มต้นโครงงานใหม่ๆ ที่คุณสนใจ กลางเดือนอาจมีความท้าทายบางประการในการเรียนอาจเป็นเรื่องของการจัดการเวลาหรือการเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อน อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นเรียนการทำงานเป็นกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกันจะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น ปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการวางแผนการศึกษาในอนาคตคุณอาจได้รับข้อมูลหรือโอกาสใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษาต่อหรือการฝึกอบรมเพิ่มเติม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและเลือกแนวทางที่ตรงกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ ในเดือนกรกฎาคม 2567 ชาวปีระกาอาจมีโอกาส ในการเดินทางทั้งใกล้และไกลแต่ก็ควรระมัดระวังในบางเรื่อง ช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสในการเดินทางระยะสั้นเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน การเดินทางในช่วงนี้มักจะราบรื่น และให้ประสบการณ์ที่ดีอย่างไรก็ตามควรตรวจสอบรายละเอียด การเดินทางและจองที่พักล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น กลางเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางอย่างกระทันหัน หรือมีอุปสรรคบางประการในการเดินทางควรมีความยืดหยุ่น และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดการทำประกันการเดินทางอาจเป็นประโยชน์ในช่วงนี้ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเดินทางในอนาคต โดยเฉพาะการเดินทางระยะไกล หรือการท่องเที่ยวต่างประเทศคุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ หรือพบโอกาสในการเดินทางเพื่อการศึกษาหรือการทำงาน สรุป เดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวปีระกาในด้านการงานการเงิน และการศึกษามีแนวโน้มที่ดีและมีโอกาสในการพัฒนาตนเองแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร และการจัดการอารมณ์การเดินทางอาจมีทั้งโอกาสและอุปสรรคสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความยืดหยุ่น และพร้อมมารับมือกับการเปลี่ยนแปลง ด้วยการวางแผนที่ดีและการใช้สติปัญญาในการตัดสินใจชาวปีระกาจะสามารถผ่านพ้นความท้าทาย และคว้าโอกาสดีๆในเดือนนี้ได้อย่างแน่นอน ดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 ด้านความรัก ภาพรวมด้านความรัก เดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวปีระกาในเรื่องความรักดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ จะส่งผลให้เกิดการเติบโต และการพัฒนาในความสัมพันธ์ในขณะที่ดาวอังคารในราศีพิจิกอาจก่อให้เกิดความเข้มข้นทางอารมณ์ และความท้าทายบางประการทั้งคนมีคู่และคนโสด จะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบในหลายด้านแต่หากผ่านพ้นไปได้จะยิ่งแน่นแฟ้นและลึกซึ้งขึ้น เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณและคู่ครองอาจได้พูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานการมีบุตร หรือการสร้างชีวิตร่วมกันการวางแผนและการตั้งเป้าหมายร่วมกันจะช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงและความเป็นหนึ่งเดียวกันในความสัมพันธ์ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยแม้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นส่วนสำคัญของชีวิตแต่การมีพื้นที่ส่วนตัวและการพัฒนาเติมก็เป็นสิ่งจำเป็นใช้เวลาบางส่วนในการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบหรือพบปะเพื่อนฝูงการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตคู่และชีวิตส่วนตัวจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งและยั่งยืน ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความน่าตื่นเต้นในเรื่องความรักอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมเสน่ห์และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้คุณอาจพบว่าตนเองดึงดูดคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าหรืออายุมากกว่าความสัมพันธ์แบบนี้อาจนำมาซึ่งการเรียนรู้และการเติบโตทางอารมณ์อย่างมากแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ถูกครอบงำหรือสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจนขึ้น การทบทวนประสบการณ์ความรักในอดีตและบทเรียน ที่ได้รับจะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและยั่งยืนในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ